สวัสดีครับ วันนี้ เจ็ดสองสี่ ประกันออนไลน์จะมาแนะนำวิธีการต่ออายุประกันโควิด สิบเก้า แบบง่ายๆ ไปดูกันเลยครับ สำหรับช่องทางการต่ออายุประกันโควิด สิบเก้า มีดังนี้ หนึ่ง ล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก เจ็ดสองสี่ บนเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สอง เจ็ดสองสี่ จะส่งอีเมลต่ออายุประกันโควิด สิบเก้า ให้กับลูกค้าทุกคนครับ วิธีแรก ล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก เจ็ดสองสี่ บนเว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช จากนั้นให้คลิกเลือกที่ปุ่มต่ออายุด้านบน และเลือกปุ่มต่ออายุประกันโควิด ทุกคนก็จะเห็นประกันโควิดของตนเองรอการต่ออายุอยู่ครับ เลือกประกันที่ต้องการจะต่ออายุ จากนั้นคลิกปุ่มต่ออายุ ระบบจะพาไปที่หน้าต่ออายุ โดยมีรายละเอียดของผู้เอาประกันไว้อย่างครบถ้วน ยกตัวอย่างเช่น ชื่อผู้เอาประกันภัย เลขที่กรมธรรม์ และค่าเบี้ยประกันโควิดที่ต้องชำระด้วยครับ ส่วนของอีเมลและเบอร์มือถือ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ที่หน้านี้ครับ จากนั้นเลือกวิธีการชำระเงิน โดยมี สอง วิธีการคือ ชำระด้วยบัตรเครดิต หรือเดบิต และโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารครับ หากชำระเงินด้วยบัตรเครดิต ให้กดยอมรับเงื่อนไขก่อนกดปุ่มชำระเงินครับ กรอกรายละเอียดของบัตรเครดิตให้เรียบร้อย แค่เพียงเท่านี้ การต่ออายุประกันโควิดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ การต่ออายุอีกวิธีหนึ่งคือ เจ็ดสองสี่ จะส่งอีเมลเตือนต่ออายุไปที่อีเมลของลูกค้า ลูกค้าสามารถตรวจสอบอีเมลและกดปุ่มต้องการต่ออายุประกันโควิด คลิกเลย ระบบจะพาลูกค้าไปล็อกอินบนหน้าเว็บ เจ็ดสองสี่ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เมื่อล็อกอินสำเร็จ ระบบจะพาไปที่หน้าต่ออายุ โดยที่ลูกค้าสามารถชำระเงินได้ทันที การชำระเงินโดยการโอนเงิน ลูกค้าจะได้รับเลขที่บัญชีธนาคารของ เจ็ดสองสี่ สามารถเลือกชำระได้หลากหลายธนาคารครับ เมื่อชำระเงินเรียบร้อย ลูกค้านำสลิปมาแนบ โดยกดไปที่ปุ่มประวัติการซื้อ และกดปุ่มแจ้งโอนเงิน หลังจากนั้นลูกค้ากรอกรายละเอียดพร้อมแนบสลิปโอนเงินค่าประกันโควิด เพียงเท่านี้ก็แจ้งชำระเงินเรียบร้อยครับ ลูกค้าจะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งการชำระเงินสำเร็จ เท่ากับว่าการต่ออายุประกันโควิดของลูกค้าเสร็จสมบูรณ์ และสามารถเช็คสถานะได้ที่ปุ่มประวัติการซื้อ สถานะของประกันโควิดของลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นชำระแล้วครับ หากลูกค้าเข้าไปในประวัติการซื้อแล้วไม่มีรายการให้ต่ออายุ จะมีได้ สอง กรณีคือ หนึ่ง ลูกค้าได้ทำการเคลมประกันไปแล้ว จะถือว่ากรมธรรม์เดิมสิ้นสุดความคุ้มครอง สอง หากลูกค้าไม่เคยเคลมประกันมาก่อน แต่ไม่ขึ้นรายการต่ออายุ กรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ ไลน์ แอท เจ็ดสองสี่ อินชัวร์ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนแผนประกันโควิด สิบเก้า ลูกค้าสามารถทำรายการสั่งซื้อประกันโควิดแผนใหม่ได้บนเว็บไซต์ครับ ขอแนะนำว่าลูกค้าควรจะซื้อก่อนประกันเดิมหมด สิบห้า วัน เพื่อความคุ้มครองที่ต่อเนื่อง เพราะประกันตัวใหม่จะมีระยะเวลารอคอย สิบสี่ วันครับ เจ็ดสองสี่ ประกันออนไลน์ครบทุกประกันซื้อได้ เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง